สวัสดีครั
สวัสดีค่ะ
บ ว้าวพบกับพวกเราอีกแล้วนะครับผมในรายการ ห้า นาทีสาระดีๆกับพี่บัณฑิตครูอาสานะครับพี่เอ็กซ์นะครับบัณฑิตครูอาสารุ่นที่สี่ครับ
สวัสดีค่ะเมนิวค่ะเยาวชนสร้างชาติรุ่นที่หกค่ะ
โอ้เป็นไงบ้างครับน้องเมนิวสบายดีใช่ไหมครับ
สบายดีเหมือนเดิมค่ะแต่เพิ่มเติมก็คือกินเยอะมาก
โอ้ <laughs> งั้นวันนี้ดีเลยนะครับผมเข้าสู่ EP เก้าเนี่ยเดี๋ยวพี่เนี่ยจะแนะนำพี่คนนี้นะครับที่จะมาแนะนำ ห้า นาทีสาระดีๆเหมาะกับคนที่กำลังกินเยอะเพราะว่าจะต้องมีการออกกำลังกายมีการฟิตปักกล้ามเนื้อกันหน่อยนะลดไขมันกันหน่อยนะครับผมอ่าซึ่งพี่คนนี้นะครับผมเป็นพี่บัณฑิตครูอาสาอยู่รุ่นเดียวกับพี่เอ็กเองนะครับผมนั่นก็คือพี่พลอยนั่นเองนะครับผมซึ่งพี่พลอยคนนี้นะครับผมจบนะครับเกียรตินิยมอันดับสองนะครับคณะวิทยาศาสตร์การกีฬาจากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนั่นเองนะครับผมว้าวครับผม
ยอด
นะเดี๋ยว
ก็คือเราจะเราจะแบบออกกำลังกายแล้วก็ไปผอมกันในช่วงโควิดถูกไหมคะ
อ่าเราหาคนที่แบบว่าเหมาะสมกับเรื่องนี้มาเองเลยนะครับผมถ้างั้นเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาพร้อมหรือยังนิว
พร้อมแล้วค่ะ
อ่าถ้าพร้อมแล้วงั้นเราไปพบกับพี่พลอยกันเลยครับไปเลย
สวัสดีค่ะ มาพบกับช่วง ห้า นาทีสาระดีๆกับพี่บัณฑิตครูอาสาด้วยกันนะคะ วันนี้ก็มาพบกับพี่พลอยค่ะ บัณฑิตครูอาสารุ่นที่สี่นะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมาพบกันนะคะในหัวข้อของ Tiny Exercise Routine นะคะ นั่นคืออะไรนะทำไมถึงเป็นชื่อนี้นะคะ ก็ก่อนอื่นเลยต้องบอกก่อนนะคะว่าการออกกำลังกายเป็นสิ่งที่ดีใช่ไหมทุกๆคนก็รู้นะคะว่าเฮ้ยการออกกำลังกายมีผลต่างๆต่อร่างกายของเรามากเพียงใดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของระบบหลอดเลือด หัวใจ ระบบกล้ามเนื้อต่างๆ หรือว่าการเผาผลาญ การขนส่งสารอาหารต่างๆ ใช่ไหม แล้วที่สำคัญนะคะ มันก็มีมีหลายๆอย่างนะคะ ที่แบบช่วยส่งเสริมให้กล้ามเนื้อของเราดีขึ้นเนาะ แต่ที่สำคัญเลยคือเรื่องของระบบภูมิคุ้มกันค่ะ วันนี้ค่ะภูมิคุ้มกันของเราช่วงนี้ทุกคนต้องการให้มันสูงขึ้นใช่ไหมคะ เพื่อเราจะได้ต้านไวรัสได้อย่างดีนะคะ ก็เป็นห่วงพี่ๆบัณฑิต อ่า พี่ๆเยาวชนทุกคนนะคะ ที่แบบอยู่ทั้งทางกรุงเทพหรือว่าทางต่างจังหวัดในพื้นที่ทุกๆพื้นที่นะคะ ที่แบบเกิดการระบาดเกิดขึ้น พี่เลยคิดว่าก็สำคัญมากๆที่เราจะเป็นคนหนึ่งที่ลุกขึ้นมาดูแลตัวเองนะคะ แต่ว่าอย่างที่พูดไปใช่ไหมว่าการออกกำลังกายนั้นดีเหลือเกิน แต่ทำไมเรายังไม่ทำนะคะ ก็วันนี้นะคะ ก็พี่เข้าใจมากๆเลยค่ะ เพราะว่าหลายๆครั้งเราบอกว่าเฮ้ยเราลุกไปออกกำลังกายอะ แค่วันละสามสิบนาทีเท่านั้นนะ ตามที่แบบ ดับเบิลยู เอช โอ แนะนำหรือหนึ่ง หนึ่งอาทิตย์ หนึ่งร้อยห้าสิบ นาทีก็พอแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่า เรามันไม่ได้เป็นชีวิตของเราใช่ไหมหรือหรือบางคนอาจจะไม่ได้ค่อยชอบในการที่จะออกกำลังกายขนาดนั้น วันนี้นะคะ พี่ก็เลยไปเจอนะคะ บทความนึงนะคะของหนังสือเล่มนึงค่ะ ที่เขาแบบพาพยายามพาเราทุกคนนะคะ เปลี่ยนพฤติกรรมเล็กๆของตัวเอง ให้ไปสู่พฤติกรรมที่ใหญ่ขึ้นได้ มนุษย์ก็มีแบบหลากหลายอย่างนะคะ ที่อยากจะเปลี่ยนใช่ไหมคะ มีอะไรบ้างที่พี่ๆยูทนะคะ พี่ๆเยาวชนทุกคนอยากจะลองเปลี่ยนดูลองลองลองนึกนะตอนนี้เลยนะ ไม่ว่าจะเป็นแบบเฮ้ยฉันน่ะอยากจะเป็นคนที่อ่านหนังสืออ่ะได้วันละสามชั่วโมงเลยนะ ซื้อหนังสือมากี่เล่ม ฉันจะอ่านให้หมด แต่สุดท้ายทำไปสักหนึ่งอาทิตย์โอ้จบแล้ว เริ่มเฟดกราฟเริ่มลงมาแล้ว ฉันไม่ได้ทำแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ยังไม่เป็นชีวิต หรือว่าบางคนบอกว่า เออ ฉันอยากมีนิสัยที่แบบ เป็นคนที่แบบมีสุขภาพดีตลอดเวลา หรือหรือคนที่น้ำหนักเยอะแล้วก็ลดน้ำหนักใช่ไหมคะ ผ่านไป พอพอสามารถลดน้ำหนักได้ปุ๊บ ผ่านไปไม่กี่เดือนน้ำหนักกลับกลายมาเป็นเหมือนเดิม โอ้ยเสียดายมากเลย ก็สิ่งหนึ่งนะคะที่มันเป็นแบบนั้น เพราะว่าบางทีมันอาจจะยังไม่ได้เป็นนิสัยของเรานั่นเองค่ะ ดังนั้นคำถามคือเราจะเปลี่ยนแปลงนิสัยตัวเองให้เป็นถาวรได้อย่างไรนะคะ วันนี้นะคะในหนังสือเล่มที่พี่บอกค่ะ ก็คือ Tiny Habits The Small Change That Change Everything นะคะ โอ้เล็กๆเล็กๆที่เปลี่ยนแปลงสามารถเปลี่ยนแปลงทุกๆอย่างได้ โหมันเป็นแบบนั้นจริงๆใช่ไหมนะคะ อันนี้เป็นของดอกเตอร์ฟ็อกนะคะ ที่เขาแบบเขียนขึ้นมานะคะ ซึ่งซึ่งซึ่ง Tiny Habit หรือแบบ การเปลี่ยนนิสัยเล็กๆเล็กๆเล็กๆของเราเนี่ย มันก็มีหนังสือหลายเล่มใช่ไหมที่เขาเขียนอยู่ตอนนี้ มีทั้ง Atomic Habit หรือว่าเล่มอื่นๆก็ตามนะคะ แต่ว่าพี่พี่เอาเล่มนี้มาพูดก่อนแล้วกันนะคะ เพื่อให้พี่ๆเยาวชนนะคะ ได้เห็นว่ามันสามารถทำได้แล้วก็สามารถนำไปประยุกต์ใช้ในเรื่องอื่นๆของตัวเองก็ได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นการออกกำลังกายหรือว่าเป็นเรื่องของการอ่านหนังสือ การทำงานหรือหรือตารางต่างๆที่เราอยากจะเปลี่ยนแปลงนะคะ หรืออยากจะแบบฝึกทักษะบางทักษะก็สามารถทำได้ เขาบอกเลยค่ะว่า มีสามสิ่งด้วยกันค่ะ ที่จะทำให้มนุษย์นะคะเปลี่ยนแปลงได้อย่างถาวรนะคะ สิ่งแรกนะคะคืออะไร อันแรกเลยเขาบอกว่าเป็นประสบการณ์ที่ยิ่งใหญ่ระดับแบบเปลี่ยนแปลงชีวิต หรือแบบเป็นจุดตัดของชีวิตอะค่ะ เช่นการเปลี่ยนงาน การ การสูญเสียคนที่รักหรืออะไรเงี้ยค่ะที่มันแบบเป็นจุดหักของชีวิตอันนี้จะทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างถาวรได้แล้วอันที่สองนะคะก็คือเปลี่ยนสิ่งแวดล้อมพื้นที่รอบๆหรือเปลี่ยนแปลง พื้นที่บริบทที่เราเคยอยู่อะไรเงี้ยค่ะเช่นเอ่อเปลี่ยนที่ทำงานเปลี่ยนโรงเรียนเปลี่ยนอะไรอย่างเงี้ย และอันที่สามนะคะก็คือเปลี่ยนแปลงนิสัยเล็กๆของตนเองโดยเริ่มจาก นิสัยหลักหมุดนะคะบวกกับนิสัยเสริมเล็กๆที่อยากจะพัฒนานั่นเองซึ่งพี่มองแล้วว่า โอกาสที่เราอ่ะ จะเจอการเปลี่ยนแปลงทั้งหนึ่งและสองอ่ะมันก็ไม่ได้ไม่ได้เยอะมากใช่ไหมเพราะว่า เราเราคงไม่ได้มีประสบการณ์จุดตัดในเรื่องของชีวิตขนาดนั้นหรือหรือหรือบางทีคนก็อาจจะยังไม่ถึงขั้นในการที่จะมีจุดตัดของชีวิตหรือการเปลี่ยนแปลงสภาพแวดล้อมเราก็อาจจะไม่ได้ทำได้ ด้วยข้อจำกัดหลายๆอย่างเนาะวันนี้พี่ก็เลยมานำเสนอนะคะแบบที่สามและการในการที่เราจะสามารถเปลี่ยนแปลงจุดเล็กๆของเรานะคะไปยันพฤติกรรมใหญ่ได้นั่นเองค่ะดังนั้นเราลองมาดูว่าเฮ้ยเราสามารถทำแบบไหนได้บ้างก็คือพฤติกรรมหลักหมุดคืออะไรนะคะพฤติกรรมหลักหมุดคือพฤติกรรมที่หรือว่าเรียกว่ากิจวัตรประจำวันที่เรากระทำนั่นแหละค่ะเช่นการตื่นขึ้นนอนการตื่นตอนเช้าการอาบน้ำแปรงฟันการกินข้าวการอ่านหนังสือการเรียนออนไลน์การ การออกไป ไปวิ่งกับเพื่อนหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะพฤติกรรมต่างๆเนี่ยอันนี้เป็นพฤติกรรมหลักของเรานะคะส่วนพฤติกรรมเสริมคืออะไรพฤติกรรมเสริมคือพฤติกรรมเล็กๆเล็กๆเท่านั้นนะคะที่เราอยากจะเปลี่ยนแปลงเช่นวันนี้เป้าหมายใหญ่เลยคือเราอะบอกว่าเราอยากจะเปลี่ยนแปลงโดยการที่เราอยากจะออกกำลังกายให้มากขึ้นวันหนึ่ง อย่างน้อยเลยอะวันหนึ่งอะสามสิบนาที ต่อวันค่ะหรือว่าภาพรวมทั้งหมดคือหนึ่งร้อยห้าสิบนาทีต่อวันหรือหรือเราต้องการที่อยากจะแบบ เป็นคนหนึ่งที่ออกกำลังกายได้ทุกวันแต่จริงๆแล้วแบบแค่สิบนาทีก็ไม่อยากทำแล้วอะเอออะไรประมาณนี้เราลองมาดูค่ะว่า นิสัยไหนที่เราอยากจะเปลี่ยนแปลงนะคะถ้าถ้านิสัยที่ที่เราอยากเปลี่ยนแปลงปุ๊บเกิดขึ้นมาอ่ะลองลองคิดเลยว่าพี่ๆเยาวชนนะคะอยากจะเปลี่ยนแปลงนิสัยอันไหน คิดเลยนะคะแล้วก็ลองลิสต์ขึ้นมาค่ะว่าอะไรบ้างที่ทำได้เช่น ฉันอยากจะ ไปวิ่งทำได้ไหม ฉันอยากจะเดินให้ให้ครบ สิบนาทีต่อวันก่อนหรือว่าฉันอยากจะเล่นโยคะฉันอยากจะบอดี้เวทฉันอยากจะ กระโดดตบอ่ะฉันอยากจะกระโดดเชือกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้ก็เขียนมานะคะว่าเป็นรูปแบบของการออกกำลังกายใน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 แบบที่พี่ๆเยาวชนสามารถทำได้เนาะ ดังนั้นพอเขียนเสร็จปุ๊บมาเลือกค่ะ ว่าอันไหนที่ทำได้มากที่สุดสำหรับชีวิตของเรานะคะ เช่น พี่คิดเลยว่าที่พี่ทำได้ง่ายสุดเลย คือการตื่นขึ้นมาแล้วทำการ stretching การยืดเหยียดร่างกายของเราก่อนนั่นเองค่ะ แบบยืดหยุ่นร่างกายของเรา เช่นทำท่าแบบยืดหน้าท้อง ยืดแขน ยืดขา ยืดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพื่ออะไร เพื่อให้ระบบต่างๆของเรากล้ามเนื้อมันทำงานได้ดีขึ้นในในข้อต่อต่างๆ เพราะว่าร่างกายมันก็มีข้อต่อใช่ไหมคะ ทั้งหัวไหล่ ข้อศอกหรือว่าข้อมืออะไรเงี้ย มันมันมีข้อต่อเสมอแล้ว ถ้าเกิดว่ามันสามารถทำงานได้โฟเสมออย่างเงี้ย ก็ช่วยให้ร่างกายของเราดีขึ้นเหมือนกัน ดังนั้นพี่ก็เลยแบบที่พฤติกรรมหลักหนึ่งของพี่คือการตื่นขึ้นมา พอตื่นเช้าขึ้นมาปุ๊บ สิ่งแรกที่พี่ทำเลยคือการยืดเหยียดร่างกายนั่นเองนะคะ พอทำเสร็จปุ๊บ โอเค ฉันได้แล้ว อันนี้ถึงพฤติกรรมที่เราอยากจะเปลี่ยนเล็กๆนะคะ พอต่อมา อันนี้ในหมวดของการออกกำลังกายเท่านั้นนะที่พี่ยกตัวอย่างนะคะ แต่ว่าน้องๆสามารถทำในหมวดของอื่นๆได้ พอต่อมาปุ๊บ พี่บอกว่าพี่อ่ะอยากวิ่ง อยากวิ่งให้ให้พี่แบบมีกล้ามเนื้อหัวใจที่แบบแข็งแรงมากขึ้น มีการทำงานของระบบหลอดเลือดได้ดีมากขึ้น เพราะว่าพี่อยากจะให้ทุกส่วนของร่างกายได้รับสารอาหารที่ดีทั้งออกซิเจน การขนส่งออกซิเจนของกล้ามเนื้อไอกับการขนส่งออกซิเจนของหลอดเลือดใช่ไหมคะ แล้วก็สารอาหารต่างๆที่ไปเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกายของเราเนี่ยค่ะ มันก็สำคัญใช่ไหมที่จะทำให้ร่างกายของเรามันมีสุขภาพที่ดีมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หรือว่าระบบต่างๆทำงานได้ดีขึ้น ถ้าแบบหลอดเลือดหรือว่าเลือดไปถึงได้มากขึ้นเนาะ ดังนั้นพี่เลยว่าพี่อยากจะวิ่งให้มากขึ้น เช่นแบบฉันตั้งเป้าว่าฉันอยากจะวิ่งให้ได้ ยาวสุดเลยคือสามสิบนาที อ่ะ ครั้งแรกไม่ถึงแน่ๆ พี่บอกเลยว่าไม่ถึง เออพี่เลยบอกว่า โอเค พอพี่ทำงานเสร็จมา หลังจากเสร็จจากกลับบ้านนะคะ พอถึงบ้านปุ๊บจอดรถที่บ้านปุ๊บ อย่างแรกที่พี่ทำเลยคือขึ้นไปเปลี่ยนชุดเลย อ่ะ เสร็จปุ๊บออกมาวิ่ง ขอวันเนี้ยสัปดาห์แรกอ่ะ ขอแค่สิบนาทีก่อน พอ แค่เนี้ยค่ะ อันเนี้ยพอทำสิบนาทีเสร็จปุ๊บ ค่อยๆขยาย ขยายหลัก หลักพฤติกรรมเสริมของเราขึ้นไปเรื่อยๆค่ะ จนไปถึงเป้าใหญ่ที่เราตั้งไว้ก็คือ พี่ตั้งไว้สามสิบใช่ไหมคะ พี่ก็ขยายขยายมันไปเรื่อยๆค่ะ จนมันสามารถทำสำเร็จได้ สุดท้ายไอ้ตัวเล็กๆนะคะ หรือว่า tiny routine ที่เรากำลังทำ tiny habit ที่เรากำลังทำเนี่ย มันจะกลายเป็นพฤติกรรมหลักของเราได้ พฤติกรรมที่เราเสริมขึ้นมาได้ แล้วมันจะเป็นพฤติกรรมที่ถาวรค่ะ เพราะว่าเราไม่ได้เกิดการเปลี่ยนแปลงแบบโอ้โหยิ่งใหญ่ขนาดแบบว่า วันนี้ฉันจะไปวิ่งสามสิบนาทีเลยทุกๆวันฉันจะต้องวิ่งสามสิบนาทีอันนั้นมันก็ทำให้ ร่างกายเรารับไม่ไม่ไหวอยู่แล้วเนาะโดยโดยฐานที่ที่ร่างกายเราอาจจะไม่เคยวิ่งมาก่อนนะคะแล้วก็มันทำให้เราแบบเหนื่อยเกินไป แล้วพฤติกรรมมันอาจจะอยู่ได้ไม่ถาวรจริงๆค่ะอันนี้พี่ก็เลยอยากจะมาเสนอนะคะว่าเฮ้ยมันมีหนทางนะคะในการเชงหรือว่าเปลี่ยนพฤติกรรมของตัวเราเริ่มจากจุดเล็กๆที่ที่เกิดขึ้นหรือแบบเริ่มจากการเสริมเล็กๆในพฤติกรรมหลักของเราค่ะก็สามารถทำให้ เกิดการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมใหญ่ไปสู่ใหญ่ได้สำหรับพี่ๆเยาวชนทุกคนเลยนะคะสามารถนำกลับไปใช้ได้เพราะว่า มันมันสามารถไปประยุกต์ใช้กับเรื่องอื่นๆก็ได้ที่เราอยากเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมบางสิ่งบางอย่างที่เราเป็นเช่นวินัยหรือว่าการอ่านหนังสือการทำบางสิ่งบางอย่างค่ะค่ะของพี่ก็ประมาณนี้นะคะสำหรับ Tiny Exercise Routine ค่ะก็เชื่อว่าพี่ๆเยาวชนทุกคนนะคะจะมีพฤติกรรมที่ดีขึ้นได้นะคะในเรื่องต่างๆที่เราตั้งใจค่ะ วันนี้นะคะพี่ก็ขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
โอ้โฮ สุดยอดมาก ๆ ค่ะ ก็เราจะผอมกันแล้วนะคะ ในเรื่องของการออกกำลังกายเป็นสิ่งที่สำคัญมาก ๆ นะคะ เราต้องดูแลตัวเองด้วย อันนี้คืออะไรคะ อะไร กำลังจะโชว์แบบว่าเหนียงหาย
ผอมแล้วผอมแล้วเพื่อนเขาผอมแล้ว
อ๋อ ผอมแล้วออกกำลังกายทุกวัน โอเคค่ะ งั้นก็ถ้าอยากจะได้สาระดี
ครับ
ๆ แบบนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง YouTube Channel เอ็น บี ไอ Youth Club กันด้วยนะคะ แล้วก็ใครที่มีคอมเมนต์นะคะ ก็สามารถพิมพ์เข้ามาข้างล่างนี้ได้เลยค่ะ
ต้องนะครับผมและใครอยากให้พี่บัณฑิตกัวสาท่านไหนนะครับมาแนะนำห้านาทีสาระดีๆกับพี่บัณฑิตกัวสาก็ส่งรายชื่อมาได้เลยนะครับผมนะด้านล่างนี้ที่คอมเมนต์ยังไงวันนี้ก็หมดเวลาของเราสองคนแล้วนะครับผมเดี๋ยวพบกันใหม่ใน อี พี ที่สิบข้างหน้านี้นะครับผมในสัปดาห์หน้านะครับอย่าลืมนะครับทุกวันอาทิตย์ตอนหนึ่งทุ่มตรงนะครับที่ YouTube เอ็น บี ไอ Youth Online นะครับยังไงสัปดาห์นี้ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครั
สวัสดีค่ะ
บบ๊ายบาย